มันมีคนซึ่งยังไม่ตัดสินใจซึ่งเป็นเดโมแครตที่ไม่ชอบคามาลาแล้วก็เป็นริพับลิกันที่ไม่ชอบทรัมป์ คือบังเอิญ category คนซึ่งยังไม่ได้ตัดสินใจ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันตัดสินใจไม่ได้นี่มันเป็นคนซึ่งต้อง undecisive ขนาดไหนแต่ว่ามันก็มีนะซึ่งเป็นเดโมแครตแต่ว่ารู้สึกว่าคามาลาไม่ใช่ผู้นำซึ่งเหมาะสม แล้วก็เชื่อว่าทรัมป์ไม่ได้แย่เท่าที่คิดเคยเป็นมาแล้วรอบหนึ่งก็ไม่ตาย คือประเทศก็ไม่พังขนาดนั้นใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือว่าทรัมป์ขึ้นมาไว้วางใจได้ไหมในสถานการณ์ที่มันต้องมีผู้นำซึ่งคาดเดาได้ว่าจะดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างไร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ undecisive จริงๆอ่ะที่พร้อมตัดสินใจในวันซึ่งไปใช้สิทธิ์เลยวันที่ 5 พฤศจิกายน ซึ่งน่าจะเป็นวันอังคารเนี่ยนะฮะในการนับถอยหลังเดือนสุดท้ายก่อนชาวอเมริกันจะเข้าคูหาเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ทั้งสองแคนดิเดตต่างพยายามพุ่งเป้าหาเสียงไปยังผู้ซึ่งมีสิทธิ์กลุ่มเล็ก ๆ ที่บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ ก็หาเสียงเต็มที่ในไม่ใช่แค่ swing state แต่ว่านอกเหนือจาก swing state 7 มลรัฐเนี่ยมันมีพลเมืองในบางเมืองบางมลรัฐ ซึ่งเขายังมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนใจได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเจาะฐานเสียงในส่วนนั้น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในนครนิวยอร์กคนหนึ่งบอกกับ VOA ว่า เธอต้องการเข้าใจตัวตนของตัวแทนของทั้งสองพรรคให้มากกว่านี้ แล้วมองว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ทำให้ประชาชนรู้จักมากดีพอ ภายใต้บรรยากาศทางการเมืองในปัจจุบันที่ต่างจากอดีตโดยสิ้นเชิง อันนี้เป็นการตอบแบบประเภทกูไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ คือเป็นการตอบแบบไม่มีความรู้ ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ทำให้ประชาชนรู้จักมากพอ คุณจะบ้าเปล่า ทั้งสองคนนี่เปิดเผยตัวตนมาในแบบที่โอ้โห super naked แล้วทั้งคู่นะฮะ คุณรู้แล้วคุณแค่ตัดสินไม่ได้เองมั้งเพราะคุณไม่กล้าบอกไอ้นักข่าวที่ถามว่าคุณชอบใครมากกว่า เพราะว่าเวลาบอกแล้วจะถูกว่าถูกตำหนิเอ้ยว่าทำไมชอบคามาลาทำไมชอบทรัมป์อะไรเงี้ยไม่กล้าตอบมากกว่า จอห์น จอห์นสันนักวิชาการจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย Marquette University ให้ความเห็นว่าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจำนวนมากยังไม่ได้หันมาสนใจการเลือกตั้งครั้งนี้มากนักโอ้อาจารย์ท่านนี้ก็บอกว่าถ้าจะมีการลองสุ่มเดินไปถามผู้ซึ่งยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครในตอนนี้คำตอบที่จะได้กลับมาก็คือว่าไม่ทราบ เพราะไม่ได้ติดตามการเมืองมากนัก ขณะที่ผู้ซึ่งอยู่ในแถบตะวันตกตอนกลางของสหรัฐหรือ Midwest เนี่ยนะฮะอาจจะไม่บอกว่าจะเลือกใครอาจจะเลี่ยงตอบด้วยการบอกว่าไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่เวลาเขาเลี่ยงตอบเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ต้องการบอกไอ้คนที่ถาม การเปิดจุดยืนทางการเมืองของตัวเองในเวลาซึ่งมันมีความขัดแย้งสูงเนี่ยมันทำให้คนซึ่งถามเนี่ยกวนประสาทเราได้อย่างเช่น มันเหมือนมาถามว่าคุณสนับสนุนการเมืองสีไหนอะไรเงี้ยหรือคุณเป่านกหวีดหรือเปล่าคุณใช้มือตบหรือตีนตบคุณเสื้อแดงเสื้อส้ม หรือคุณเชียร์บิ๊กตู่คุณเชียร์อุ๊งอิ๊ง คุณเชียร์ธนาธร เท้งพิธาอะไรเงี้ยไอ้คนถามมันอาจจะหาเรื่องเราอยู่ก็ได้ใช่ไหมแต่งานเนี้ยก็ผมคิดว่ามันก็สำคัญตรงที่ว่าเดโรเวสนักวิชาการอาวุโสสถาบันบรุกกิงส์ก็บอกว่าทั้งทรัมป์และแฮร์ริสต่างกำลังเผชิญความท้าทายที่แตกต่างกันทำให้ชาวอเมริกันเทคะแนนให้ทรัมป์ต้องทำให้ชาวอเมริกันเชื่อว่าตนเป็นคนซึ่งเคารพกฎหมายไม่ได้เป็นคนบ้าหรือชอบความวุ่นวายขณะที่แฮร์ริสซึ่งมีประสบการณ์น้อยกว่าต้องทำให้ผู้มีสิทธิ์ใช้สิทธิเลือกตั้งเชื่อว่าเธอเป็นผู้นำที่เสนอนโยบายเสรีที่ไม่สุดโต่งมากนักเมื่อเทียบกับตอนเข้ารับตำแหน่งของรองประธานาธิบดีใหม่คือมันน่าสนใจว่าทรัมป์ถูกมองว่าเป็นคนดื้อแล้วก็เป็นคนบ้าแต่แฮร์ริสถูกมองว่าเป็นคนซึ่งตัดสินใจเองอะไรไม่เป็นเพราะว่าเปลี่ยนจุดยืนมาหลายเรื่อง แล้วก็จะเอาตามน้ำนะฮะกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศสั่งขึ้นมาอย่างไรประธานาธิบดีพร้อมปฏิบัติตามซึ่งก็อาจจะดีก็ได้นะฮะอาจจะดีก็ได้แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นคนก็เลยมองว่าเฮ้ยเป็นคนซึ่งขาด ความเชี่ยวชาญก็เลยขาดความมั่นใจหรือเปล่า คืออันนี้สำคัญนะฮะคนซึ่งคิดว่าตนเองเก่งไม่ได้แปลว่ามั่นใจในตนเองเขาเรียกว่า conviction ในมุมมองซึ่งตนเองมีเนี่ยทรัมป์มีเหนือกว่าแต่ว่าความที่เป็นเช่นนั้นจะถูกมองว่าดื้อแล้วก็บ้าหน่อยๆนะฮะ คราวนี้ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าใครจะชนะแล้วคุณทำนายอยู่ซึ่งทำนายได้ยากเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องดูว่า7มลรัฐเนี่ยใครจะชนะใน7มลรัฐเนี่ยนะฮะที่เป็น swing state ซึ่งปกติบางครั้งเดโมแครตชนะบางครั้ง Republican ชนะเนี่ยแล้วคนที่ชนะใน7มลรัฐนี้ก็มีโอกาสชนะการเลือกตั้งสูงในแต่ละรอบเนี่ยเจาะทีละรัฐเลยแล้วกันนะฮะแอริโซนาเนี่ยใน 2016 ทรัมป์ได้ใน 2020 ไบเดนได้แล้วมี electoral vote 11 electoral vote นะฮะผมเอาง่ายๆคือว่า swing state ใครได้เยอะสุดรวมคะแนนออกมา electoral vote เหนือกว่าในส่วนนี้คนนั้นมีโอกาสชนะสูงกว่ากันละกันนะฮะเราจะฟันธงล่วงหน้าถ้าสถานการณ์ไม่พลิกนะฮะก็คือแอริโซนาตอนนี้ในโพลเนี่ยทรัมป์นำอยู่นิดหนึ่งนะฮะหนึ่งนำอยู่หนึ่งแต่อย่าลืมว่ารอบที่แล้วแอริโซนาไบเดนได้ไปนะฮะเอาล่ะมาดูอีกมลรัฐหนึ่งจอร์เจียเนี่ยมี electoral vote 16 คะแนนในปี 2016 ทรัมป์ชนะขาดไปเลยนะฮะชนะไป 5.13% ไบเดนชนะในปี 2020 แบบนิดเดียวสิ่งที่ทำให้เราสามารถอนุมานได้ว่าทรัมป์มีโอกาสชนะมากกว่าก็คือว่า รอบ 2016 เนี่ยคนเลือกทรัมป์เนี่ยให้ชนะในจอร์เจียในแอริโซนานี่ขาดนะฮะขาดแต่ว่าในรอบ 2020 ไบเดนไม่ได้ชนะขาดนะฮะชนะนิดเดียวนะฮะในทั้งจอร์เจียแล้วก็แอริโซนาอันนี้ 11 แล้วก็ 16 27 แล้วนะฮะ 27 คะแนนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจอร์เจียดูนิดนึงว่าจอร์เจียรอบนี้ใครนำจอร์เจียรอบนี้แฮร์ริสนำอยู่แค่ 1% นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คล้ายๆกับเจ้าๆกันไป มาดูมลรัฐต่อไปนะครับหลังจากจอร์เจียมลรัฐที่ 3 มิชิแกนเนี่ยทรัมป์ชนะเล็กน้อยในปี 2016 ไบเดนชนะขาดในปี 2020 2.78% ไบเดนชนะในปี 20 ทรัมป์ชนะ 2-3% มิชิแกนเนี่ยแฮร์ริสนำอยู่นิดหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า swing state เราดูมา 3 มลรัฐแล้วเนี่ยมิชิแกนซึ่งมี electoral vote 15 คะแนนเนี่ย เราดูมา 3 มลรัฐ swing state แล้วนะฮะ ตอนนี้แฮร์ริสนำอยู่นะฮะ2ต่อ1โอเค swing state ที่ 4 นะฮะเนวาดาในสมัย 2016 ฮิลลารีคลินตันชนะ 2.4%ใน 2020 ไบเดนชนะ 2.4%คราวนี้ก็คงจะเป็นเดโมแครตถือมั้ง hold it ก็คือเนวาดาลาสเวกัสเนี่ยนะฮะเดโมแครตแฮร์ริสนำก็ดูแค่ swing state ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าทรัมป์เนี่ยมีอยู่แค่ 2 มลรัฐเอง มีนอร์ทแคโรไลนาแล้วก็มีแอริโซนานี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายสำนักเขายังวิเคราะห์ว่าแฮร์ริสมีโอกาสชนะ เอาง่ายๆคือทรัมป์จะต้องได้เพนซิลเวเนียแล้วก็วิสคอนซินแล้วก็มิชิแกนซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้วิสคอนซินและมิชิแกนถึงแม้ว่าไม่ได้เพนซิลเวเนียนะฮะเพราะฉะนั้นใน swing state ณเวลานี้เอา Euronews รายงาน Cook Political Report ทรัมป์ได้ swing state แค่ 2 ใน 7 ซึ่งไม่พอไม่พอเอาง่ายๆนะ swing state ที่เหลือนอกเหนือจากเนวาดาแน่นอนลงมาเรื่อยๆ North Carolina Pennsylvania ทรัมป์ได้ 2016 แต่ทรัมป์มาแพ้ไบเดนในปี 2020 ซึ่งทำให้ทรัมป์สติแตกรับไม่ได้ ที่เชื่อว่าเพนซิลเวเนียโกงการเลือกตั้งทั้งๆที่เพนซิลเวเนียไม่ได้โกงการเลือกตั้ง ในรอบนั้นผมก็ไปเชื่อทรัมป์ในช่วงวันสองวันแรก หลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาปรับทัศนคติ ว่าการเมืองในสหรัฐการเลือกตั้งมันไม่ได้โกง แต่ว่าทรัมป์พยายามเล่นแท็กติกของประเทศด้อยพัฒนา ซึ่งจริง ๆ แล้วตัวเองก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นเป็นขี้แพ้ชวนตีนะฮะ แล้วก็วิสคอนซินซึ่งทรัมป์ได้ในปี 2016 เสร็จแล้วไบเดนได้ในปี 2020 คือทรัมป์เขาเชื่อว่ามลรัฐไหนที่เขาเคยชนะแล้วไม่น่าจะ flip แต่มัน flip ไง มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย มันมี swing voter ไปมาจริง ๆ เลยเรียกว่า swing state นะเพราะฉะนั้นรายงานเนี้ยเอาง่ายๆคือแฮร์ริสมีโอกาสชนะสูงกว่า เพราะว่า electoral vote รวมออกมาจากทั้งเพนซิลเวเนีย 19 คะแนน จอร์เจีย 16 คะแนน มิชิแกน 15 คะแนน electoral vote วิสคอนซิน 10 คะแนน แล้วก็เนวาดา 6 คะแนนทั้งหมด แน่นอนมันเยอะกว่าที่ทรัมป์ได้จากนอร์ทแคโรไลนาและแอริโซนาซึ่งรวมทั้งสิ้นแค่ 2 มลรัฐ swing state ตรงนี้ 27 ต่อ 66 อีกครั้งสรุป Seven Swing State มีวิสคอนซิน มีเนวาดา มีแอริโซนา มีมิชิแกน มีนอร์ทแคโรไลนา มีจอร์เจีย มีเพนซิลเวเนียมลรัฐที่ทรัมป์ได้ก็มีเพียงแค่มลรัฐนอร์ทแคโรไลนาและแอริโซนานะฮะ ถ้าต้องฟันธงเนี่ยทรัมป์ยังแพ้คามาลาอยู่วันนี้ แต่ว่าในเวลา1เดือนที่เหลือมันก็มีโอกาสที่ตัวเลขนี้มันจะเปลี่ยน ถ้าทรัมป์ได้มลรัฐที่เหลือ ซึ่งเราพูดถึงเพนจอร์เจียมิชิแกนเนวาดาวิสคอนซินถ้าทรัมป์ได้สักวิสคอนซินหรือมิชิแกนมาหรือเนวาดามาก็น่าจะพอเอาอยู่นะฮะ